สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่อง iPad ตัวใหม่กันนะครับ iPad Gen สิบ นั่นเองนะครับ ที่หลายๆคน เห็นวิธีการชาร์จไฟ Apple Pencil แล้วก็เอามือกุมหัวกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้ตัวนี้หน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็วิธีการชาร์จ Apple Pencil ของมันน่ากุมหัวจริงหรือเปล่านะครับอ่ะเรามาแกะกันเลยนะครับสำหรับ iPad Gen สิบ เนี่ยนะครับเขาเปิดตัวมาเมื่อช่วงประมาณเดือนที่แล้วนะครับ ก็จุดเด่นเลยก็คือเป็นการ redesign สำหรับ iPad รุ่นปกติ เพื่อนๆต้องนึกภาพ iPad ตัว Gen เก้า ล่าสุดเนี่ยมันจะเป็น iPad ที่มีปุ่ม Home นะครับ พอเป็น Gen สิบ เนี่ยปุ่ม Home มันไม่มีแล้ว ดีไซน์มันถูก redesign มาใหม่นะครับ ให้มีความคล้ายๆกับ iPad Air นะครับ iPad Air เอ็ม วัน หน้าตาคล้ายๆกันเลย คล้ายๆกับ iPad Pro สิบเอ็ด นิ้ว แต่ว่าตัวดีไซน์ของตัวเครื่องโดยรวมอาจจะยังไม่เท่ากัน แล้วก็มีการตัดลดสเปคไปค่อนข้างเยอะนะครับ เปิดตัวมาพร้อมกับสีสันที่แบบว่ามีสีสันให้เลือกเยอะนะครับ ก็อันนี้ผมได้มาเป็นสีฟ้านะ แล้วก็มีสีเหลือง สีเงินนะครับ มีสีออกแดงๆหน่อยก็มีนะครับ มีสีสันให้เลือกเยอะ ตัวนี้ก็มาแทนตัว Gen เก้า แหละ แต่ว่า Gen เก้า ยังขายอยู่นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับราคาที่เพิ่มขึ้นมาจากจากตัวเมื่อตอน iPad ตัวเริ่มต้นนะครับ ตัวนี้ราคาเริ่มต้นเนี่ย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทสำหรับรุ่น Wi-Fi หกสิบสี่ กิกะไบต์ นะครับ แต่วันนี้ที่ผมเอามารีวิวเนี่ยเป็นตัว Wi-Fi เหมือนกัน แต่ว่าความจุอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ นะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าตัวเครื่องหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้สีฟ้า สีฟ้า สีฟ้า โอเค เราก็ วิธีการฉีกเอ่อเปิดกล่องอุปกรณ์ของ Apple รุ่นใหม่ๆก็เหมือนเดิมนะครับ เขาลดการใช้พลาสติกนะครับ ก็เลยเป็นแค่ซีลแค่สองอย่างแค่นั้นเอง มันจะไม่มีพลาสติกห่อเหมือนกับรุ่นก่อนๆแล้วนะครับ อ่ะนี่คือตัวเครื่อง ของ iPad Gen สิบ นะครับ iPad รุ่นที่ สิบ อ๋อ ดีไซน์เอาจริงๆก็ ดูผ่านๆนะดูแบบคร่าวๆเลยนะครับ นี่ผมก็แกะกล่องครั้งแรกเหมือนกันนะ มีความ iPad Air เหมือนกันนะ แต่ว่าน้ำหนักมันอะเยอะกว่า iPad Air แน่นอนนะครับ เท่าที่สัมผัสแบบคร่าวๆอะ มีน้ำหนักเยอะกว่า iPad Air iPad Air ตัว เอ็ม วัน จะเบากว่านะครับ เวลาที่จับถือตัวเครื่องแล้วก็ อ๋อ หน้าจอไม่เป็น Full Lamination ด้วยนะครับ ถามว่าหน้าจอที่ไม่เป็น Full Lamination เนี่ย เวลาเทียบกับจอของ ของ iPad Air เป็นอย่างไรก็ถ้ากล้องลองซูมเข้ามาดูบริเวณขอบบริเวณกระจกหน้าจอนะครับ เราจะสังเกตเลยว่าตัวนี้ มันเหมือนกับ panel มันกับกระจกมันไม่ได้แนบติดกันเหมือนกับอย่างพวก iPad Pro หรือว่า iPad Air ที่เป็นจอแบบ Full Lamination นะครับ มีผลต่อการใช้งานไหม ก็จะมีผลในเรื่องของเวลาที่มันเร่งความสว่าง ความสว่างตัวนี้น้อยกว่าแล้วหนึ่งนะครับสองคือเรื่องของแสงสะท้อนต่างๆ มันจะจัดการได้ไม่ดีเท่ากับจอที่เป็นแบบ Full Lamination แล้วก็เป็นเรื่องของ feeling ในการสัมผัสนะครับ จริงๆมันสัมผัสอ่ะดีนะ เพียงแต่ว่าเวลาที่เรากดลงไปเราจะรู้สึกว่าเหมือนเราไม่ได้จิ้มจอจริงเหมือนเราจิ้มกระจกแล้ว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 จอมันขยับมากกว่า แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ซีเรียสอะไรก็ ถือว่าเป็นอะไรที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ตัวนี้หน้าจอ สิบจุดเก้า นิ้วนะครับ มีขอบค่อนข้างหนาสักนิดนึงถ้าเทียบกับพวก iPad Pro ตัวตัว สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ในแง่ของการดีไซน์เนี่ยนะครับ นอกจากการปรับขนาดหน้าจอให้มันดูมีความใกล้เคียงกับรุ่นพี่อย่าง iPad Air หรือ iPad Pro แล้วนะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ Apple ขยับตัวกล้องหน้า FaceTime ตัวนี้นะครับ ปกติใน iPad กล้องหน้าเขาจะอยู่บริเวณด้านบนใช้งานในแนวตั้ง แต่ว่ารอบนี้เหมือนตั้งใจมาให้ใช้งานในแนวนอนมากขึ้น ก็เลยวางกล้อง FaceTime สิบสอง ล้านไว้ตรงนี้นะครับ กล้องตัวนี้เป็นกล้องแบบเลนส์มุมกว้างด้วย ก็จะรองรับตัว Center Stage นะครับ Center Stage ก็ใช้งานกับพวกแอปพลิเคชันที่เป็นพวกวิดีโอคอลพวกนี้นะครับ ว่ามันจะสามารถขยับมุมกล้องตามตัวเราได้นะครับ ถัดมามีปุ่ม Smart Connector นะครับ อยู่บริเวณตรงนี้ ตรงขอบด้านข้างนะครับ ซึ่งอันนี้จะไม่เหมือน iPad Air นะครับ iPad Air มันจะอยู่ด้านหลัง แล้วก็พอ Smart Connector เป็นแบบนี้เนี่ยเลยทำให้ต้องใช้กับเคสคีย์บอร์ดรุ่นเฉพาะของเขาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูทีเพราะว่าวันนี้ได้มาเต็มเซตเลยนะครับ ก็ครบชุดนะฮะเต็มเรียกว่าเต็มคาราเบลเลย แล้วก็จะมีพอร์ตนะครับ ปกติ iPad ตัวเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นพอร์ต Lightning รอบนี้เป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C แล้วนะครับ ซึ่งก็ก็ถือว่าดีแหละ เพราะว่าพอร์ต Type C เนี่ยมันเชื่อมต่ออุปกรณ์ได้หลากหลายกว่านะครับ แต่ว่ามันก็จะมีปัญหาเวลาที่ใช้งานร่วมกับ Apple Pencil Gen หนึ่ง ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูว่ามันมีปัญหาอย่างไร ลำโพงเป็นลำโพงคู่แบบสเตอริโอแต่ว่าเจาะรูไว้ให้เหมือนกับมันเป็นลำโพงสี่ตัว แต่จริงๆมันเป็นแค่ลำโพงคู่นะครับ แล้วก็ปุ่มด้านบนตรงนี้ตัว Sleep Wake ตรงนี้นะครับ ก็มาพร้อมกับปุ่ม Touch ไอ ดี อันนี้เหมือน iPad Air ตัว เอ็ม วัน iPad Air Gen สี่ เลยนะครับ ก็คือกดตรงนี้เพื่อทำการปลดล็อกหน้าจอได้นะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม Volume อยู่บริเวณด้านข้างตรงนี้ ในเรื่องของปุ่ม Volume นะครับ ก็มีการใส่ตัวไจโรเข้ามาช่วยช่วยในการเร่งเสียงลดเสียงนะครับ วิธีการกดเร่งเสียงลดเสียงมันจะปรับไปตามลักษณะที่เพื่อนๆถือตัวเครื่องนะครับ สมมติว่าเราถือตัวเครื่องในมุมแนวตั้งแบบนี้นะครับ กดข้างบนเนี่ยเพิ่มเสียง กดข้างล่างคือลดเสียงถูกไหม แต่พอผมเอียงเครื่องมาเป็นแนวนอนนะครับ อันนี้คือการเพิ่มเสียงแหละ เห็นปะปุ่มที่เคยลดเสียงตอนเราใช้งานแนวตั้งจะกลายเป็นปุ่มลด จะกลายเป็นปุ่มเพิ่มเสียงแทน แล้วก็สลับกันนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้เสมอ สมมุติว่าถือเครื่องแนวนี้อ่ะ ถือเครื่องแนวนี้ เห็นไหมนี่เป็นปุ่มเพิ่มเสียงแทน นี่ก็เป็นปุ่มลดเสียงนะครับ ก็อันนี้ลักษณะการทำงานแบบนี้มีมาตั้งแต่ iPad mini แล้ว ตรงนี้รุ่นใหม่ๆก็ใช้งานแบบนี้กันหมดเลยนะครับ สัมผัสคร่าวๆสำหรับผมละกันสำหรับตัว iPad Gen สิบ นะครับ Feeling ใกล้เคียง iPad Air แต่ว่ามีน้ำหนักที่เยอะกว่า ตัวหน้าจอเองนะครับ สวยสู้ iPad Air ไม่ได้ แล้วก็ในเรื่องของการเชื่อมต่ออุปกรณ์เรามาดูกันนะครับว่าอุปกรณ์แต่ละอย่างเวลาเชื่อมต่อแล้วมันเป็นอย่างไรนะครับ แต่ก่อนจะไปดูอุปกรณ์เสริมเรามาดูในกล่องก่อนว่าให้อะไรมาบ้างนะครับ นี่เช็คกันเป็นธรรมเนียม โอ้ สายชาร์จ ตัวนี้เป็นสายชาร์จแบบ Type C to Type C ที่เป็นสายถักแล้วนะครับ อันนี้เป็นสายรุ่นใหม่นะครับ สายปกติของ Apple เนี่ย ถ้าเป็น Type C หรือว่าเป็น Lightning เนี่ย มันจะเป็นสายที่เป็นเหมือนกับฉนวนหุ้มปกติ อันนี้เป็นสายถักที่ทนทานมากขึ้นนะครับ แล้วก็อะแดปเตอร์ที่ให้มา ตัวนี้ให้อะแดปเตอร์ ยี่สิบ วัตต์มานะครับ เป็นแบบ ยู เอส บี Type C ก็ใช้สำหรับการชาร์จไฟใช้สำหรับการถ่ายโอนข้อมูลได้นะครับ มาถึงอุปกรณ์เสริมอีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่เชื่อว่าคนซื้อ iPad Gen สิบ น่าจะต้องมีแล้วก็เหมือนเป็นไฟบังคับเลยก็คือ Apple Pencil นะครับ คนที่ซื้อ iPad ไปต้องการยิ่งยิ่งน้องๆนักศึกษานะ ซื้อไปใช้เรียนหนังสือใช้ในการ short note มันต้องมีนะของมันต้องมีนะครับ Apple Pencil ซึ่ง iPad Gen สิบ พอร์ตเป็น Type C ดันรองรับ Apple Pencil Gen หนึ่ง นะครับ แล้วจะชาร์จยังไง เพราะว่าตัว Apple Pencil Gen หนึ่ง เนี่ยพอร์ตชาร์จมันเป็นพอร์ต Lightning นะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนวิธีการชาร์จมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็คือจิ้มเข้าที่ก้น iPad เลยนะครับ จิ้มเข้าที่พอร์ต Lightning ของ iPad เลย แต่ว่าตัวนี้เป็น Type C จิ้มไม่ได้นะครับ เห็นปะมันคนละรูกันนะครับ ก็ Apple ก็เลยแก้ไขปัญหาง่ายมากเลยนะครับ อยากจะชาร์จ Apple Pencil Gen หนึ่ง ด้วยพอร์ต Type C ทำอย่างไร ก็นี่ไงทำอุปกรณ์เสริมขึ้นมา หนึ่ง ตัวซะเลยนะครับ ชื่อว่า ยู เอส บี Type C to Apple Pencil นะครับ นี่เป็นไง ไม่ไม่ธรรมดานะ เรียกว่าเป็นเป็นดินสอที่มีอุปกรณ์ชาร์จโดยเฉพาะนะครับ <laughs> วิธีการชาร์จเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับ ว่ายุ่งยากหรือเปล่า ผมบอกแล้วว่ายุ่งยากนะ ก็คือทำแบบนี้นะครับ เราเอาไอ้ด้านที่เป็นรูมีสัญลักษณ์ตรงนี้เสียบเข้ากับ Apple Pencil นะ แล้วเราก็เอาสายชาร์จที่อยู่ในตัว iPad Gen สิบ เนี่ย เสียบเข้าที่ตัวเครื่องแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ทำการชาร์จไฟ เดี๋ยวนะ อืมจะพลุงพลังนิดนึงนะครับ นี่อย่างนี้ นี่ นี่คือการชาร์จไฟ Apple Pencil Gen หนึ่ง กับ iPad Gen สิบ นะครับ ก็ดูลงดูลุงลังใช้ได้แหละอ่ะเดี๋ยวผมทำให้มันไม่ลุงลังนะนี่เก็บเก็บซะหน่อย พันพันสักรอบนึงเฮ้พันรอบนึงวางตรงนี้ เออ ก็ดูไม่พลุงพลังนะ อันนี้แต่ว่าจริงๆก็ลุงลังใช้ได้นะครับ ก็จะเป็นอย่างเงี้ย เป็นสายแบบเงี้ยตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่า เฮ้ย หรือมันจะเป็นนวัตกรรมเวลาที่เราแบบ คือปกติต้องเล่าอย่างนี้ฟัง ต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้ก่อน ปกติเวลาที่เราใช้ Apple Pencil นะครับ มันจะไม่สามารถใช้งานได้เนาะ เพราะว่ามันต้องจิ้มเข้ากับพอร์ตของ Lightning บ้างละหรือว่าถ้าเป็น Pencil Gen สอง มันต้องชาร์จด้วยแม่เหล็กแบบนี้บ้างละแล้วงี้การทำแบบนี้อาจจะทำให้มันสามารถชาร์จไปใช้งานดินสอไปได้หรือเปล่า ไม่ได้นะครับ เนี่ยเห็นปะมันก็คือเหมือนการชาร์จปกติเลยนะครับ แต่ว่าเนี่ยไม่สามารถใช้งานตัวตัวดินสอได้นะมะเวลาที่สัญลักษณ์มันขึ้นชาร์จแบบนี้จะใช้งานไม่ได้นะครับ ผมก็เลยแบบอืมทำมาทำไมเนี่ยวิธีการชาร์จแบบนี้นะครับ ดูลุงลังดู ผมขัดใจที่สุดแล้วใน iPad Gen สิบ ก็คือนี่แหละวิธีการชาร์จตัว Pencil Gen หนึ่ง กับตัว iPad มันนี่แหละครับด้วยความที่พอร์ตมันเป็นคนละพอร์ตเนาะก็เลยดูดูแปลกๆไปนิดนึงนะครับ จริงๆก็ไหนๆก็ไหนๆเนาะน่าจะทำ Pencil ให้มันแบบเป็นพอร์ต Type C ไปเลยอะไรอย่างนี้นะจะใช้งานสะดวกขึ้นนะครับ นี่ก็ใช้งานชาร์จไปเล่นไปก็ไม่ได้นะครับมันจะชาร์จก็ต้องอย่างเงี้ยอ่ะม้วนม้วนจะได้ไม่ เดี๋ยวเขาจะหาว่าเอ้ยมันลุงลังหรือเปล่าไม่ไม่ลุงลังครับนี่ไงแล้วก็พันเครื่องสักรอบนึงใช่ไหม ก็ดูมินิมอลขึ้น ตรงไหนเนี่ยประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Pencil Gen หนึ่ง นะครับกับ iPad Gen สิบ นะครับอ่ะ ผมก็จะเสียบทิ้งไว้อย่างนี้แหละให้ทุกคนรู้ว่าวิธีการชาร์จมันมันแปลกประหลาดนะครับอ่ะนี่แล้วเรามาดูอุปกรณ์เสริมอีกสองชิ้นที่เหลือนะครับการซื้อ iPad มาเนี่ยผมว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือตัวเคสในการปกป้องตัวเครื่องนะครับ Apple ก็มีเคสเฉพาะของเขามาขายชื่อว่า iPad Smart Folio นะครับ ถามว่า smart อย่างไรก็เหมือนเดิมแหละเวลาที่เราปิดฝามันก็หน้าจอมันก็จะดับนะครับเวลาเปิดฝาหน้าจอก็จะติดเนี่ย smart แล้วนะครับก็เชื่อมต่อกันผ่านตัวแม่เหล็กข้างหลังนี้ คือจริงๆเนี่ยแม่เหล็กข้างหลังก็มีเหมือน iPad Pro แต่ว่าไม่รู้ทำไมถึงทำให้มันใช้งานอุปกรณ์เสริมร่วมกับพวก iPad Pro iPad Air ไม่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องนึงที่ผมค่อนข้างคาใจนะ แต่เคสสีฟ้าสวยดีนะดูเข้ากับ ตัวเครื่องดูสิเห็นไหมดูแบบกลมกลืนกันอ่ะเออดูเป็นเคสที่น่ารักดีนะครับ ก็สามารถตั้งอย่างนี้ได้หรือว่าจะวางแบบนี้ก็ได้นะครับเพื่อที่จะใช้ในการเขียนเห็นไหมนี่ ใช้ไปด้วยเล่นไปด้วยได้ด้วยนะครับไงสุดยอดไปเลยนะครับ นี่คืออุปกรณ์เสริมอย่างที่หนึ่งนะสำหรับตัวตัว iPad Gen สิบ นะครับแล้วก็สมมุติว่าเพื่อนๆอยากจะใช้งาน iPad Gen สิบ ให้มันแบบ เฮ้ยอยากให้มันดูเป็นคอมพิวเตอร์มากกว่านี้อีกนะครับมากกว่ามากกว่าที่มันเป็นอยู่ตรงนี้ ก็ต้องเป็นคีย์บอร์ดใช่ไหมล่ะถ้าเป็นรุ่นก่อนหน้าเขาจะชื่อว่า Smart Keyboard Folio นะครับตัวนั้นประมาณ ห้าพัน กว่าบาทมันก็จะไม่มีตัว trackpad ใช่ไหม ทีนี้ Apple ก็เลยได้เลยอยากได้อยากได้ trackpad ในในใน iPad Gen สิบ ในใน iPad รุ่นเริ่มต้นใช่ไหมได้เลยเอานี่ไปเลยนะครับ iPad Magic Keyboard Folio นะครับซึ่ง มันก็ยังไม่เหมือนกับในเอ่อ iPad Pro หรือ iPad Air อยู่ดีนะครับเป็นอันนี้เป็นคีย์บอร์ดที่เป็นดีไซน์ใหม่เลยนะครับแต่เรื่องของน้ำหนักตัวเนี่ยผมคิดว่ามันหนักไม่แพ้กับ ตัว Magic Keyboard ของ iPad Pro หรือว่า iPad Air เลยนะครับเห็นไหมที่การใช้งานก็มันจะเป็นเคสสองชิ้นนะครับ ชิ้นนี้แปะข้างหลัง แบบนี้นะครับเออผมว่าอันนี้ก็ดีอย่างหนึ่งนะเพราะว่าเวลาที่เราไม่ได้ต้องการใช้งานตัวคีย์บอร์ดคือต้องยอมรับว่าคีย์บอร์ดมันน่ะ น้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับอาจจะไม่สะดวกในการพกพาไปไหนมาไหนก็ป้องกันด้านหลังได้แล้วก็งอใช้เป็นขาตั้งได้เวลารับชมพวกภาพยนตร์หรือว่าดูซีรีส์ต่างๆอะไรอย่างนี้ได้แล้วถ้าต้องการพิมพ์งาน ก็ประกบเข้าไปอย่างนี้นี่ได้แล้วนะครับอ่ะเพิ่มคีย์บอร์ดภาษาไทยเข้าไป พลุงพลังเข้าไปอีกนี่อันนี้ก็พันไว้ นี่พันไว้นี่ใช่ไหมแล้วเราก็สามารถใช้งาน trackpad ได้นะครับพอเราขยับ trackpad ปุ๊บเนี่ยนะครับก็จะมี cursor เมาส์โผล่ขึ้นมาทีนี้การใช้งานของของเพื่อนๆเนี่ยก็จะดูมีความใกล้เคียงกับพวก คอมพิวเตอร์แล้วผมคิดว่าการที่ Apple น่ะพยายามทำให้ iPad ทุกรุ่นเนี่ยมีมีคีย์บอร์ดที่มี trackpad เพราะว่าผมคิดว่า iPad โอ เอส ตัวใหม่เนี่ยมันจะพยายามมีความเป็นคอมพิวเตอร์เพิ่มมากขึ้นนะครับเห็นสังเกตได้จากพวกแอปต่างๆว่าจะเป็นพวก dock ด้านล่างนะครับมันก็ดูมีความมีความ Mac ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับทีนี้เรามาดูที่ตัวคีย์บอร์ดนะครับตัวคีย์บอร์ดเนี่ยถ้าเกิดว่าไปเทียบกับ คีย์บอร์ดของ iPad Gen เก้า อย่าง Smart Keyboard Folio นะครับ ตัวนี้ปุ่มให้ feeling การพิมพ์ที่ดีกว่าแน่นอนนะครับ ปุ่มมันเนี่ยเหมือนกับ Magic Keyboard ของพวก iPad Pro และ iPad Air เลย แล้วก็แถวด้านบนสุดนะครับ มี ปุ่มที่เป็นแบบว่าตัวควบคุมมัลติมีเดียต่างๆ ด้วยผมว่าอันนี้ดีนะ มันเนี่ยเห็นไหมเพิ่มแสงหน้าจอลดแสงหน้าจอนะครับ เห็นไหมเข้าสู่สปอตไลท์เรียกสปอตไลท์หรือว่าจะเป็นการเปิดโหมดห้ามรบกวน ปิดโหมดห้ามรบกวนนะครับ มีการ สั่งเล่นเพลงได้นะครับ เล่นเพลงเปลี่ยนเพลง เพิ่มเสียง ลดเสียง หยุดเสียง อันนี้ตุ่มปุ่มข้างบนนี้นะครับ ลักษณะของของ function key อ่ะ เป็นแบบเดียวกับในพวก Mac พวกอะไรเลยนะครับ ก็ถือว่ามันทำให้การใช้งานสะดวกขึ้นแหละ อืมสำหรับตัวปุ่มนะ แต่ว่าตัวคีย์บอร์ดเนี่ย ผมว่าราคามันสูงไปนิดนึงนะครับ ราคาค่อนข้างโหดเลยนะครับ ก็เกือบหมื่นนะ ตัวคีย์บอร์ดรวมๆทั้งเซตแล้วก็ต้องมีอย่างน้อย สองหมื่น กว่าบาทนะครับ ถ้าเกิดจะใช้ครบเซตแบบนี้นะครับ แบบนี้แบบนี้นะครับ ก็ถือว่าราคารอบนี้ค่อนข้างสูงเลยนะครับ ทีนี้ก่อนเราจะจบตัว Unbox นะครับ เราไปดูสเปคคร่าวๆกันก่อนแล้วกันนะครับสำหรับตัว iPad Gen สิบ ตัวนี้ชิปเป็น Apple เอ สิบสี่ Bionic นะครับ ก็ถือว่าเป็นชิปที่แรงไหม แรงนะ ชิปอยู่ในระดับเดียวกับ iPad Air Gen สี่ นั่นแหละครับ ก็ถือว่าการใช้งานผมว่าหลากหลายมากๆแล้วนะครับ ทำงานได้เล่นเกมได้ มัลติมีเดียได้สบายๆเลยนะครับ การใช้งานผมว่าปี สอง ปี สาม ปี สบายๆสำหรับ iPad Gen สิบ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวกล้องหลังนะครับ กล้องหลัง สิบสอง ล้าน รองรับการถ่ายวิดีโอความละเอียดอยู่ที่ โฟร์ เค ด้วยนะครับ ตัวนี้รองรับ Wi-Fi หก ด้วย แล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆซื้อตัว cellular จะเป็นการเชื่อมต่อแบบ ห้าจี ด้วยนะครับ ก็ถือว่าการเชื่อมต่อก็จะทำได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือการแกะกล่อง iPad Gen สิบ นะครับ พร้อมกับอุปกรณ์เสริมทั้งหมดที่มีตอนนี้ให้ดูกันว่าเวลาประกอบอุปกรณ์เสริมแล้วเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ Pencil Gen หนึ่ง ชาร์จยากจริงไหมก็ผมบอกว่า ถ้าถ้าถามผมนะก็ยากแล้วก็แปลกมากๆนะครับสำหรับใครที่สงสัยอะไรเกี่ยวกับ iPad Gen สิบ นะครับเวลารีวิวอยากให้เราเจาะลึกประเด็นไหน เพื่อนๆคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเต็มให้ตอน Full Review iPad Gen สิบ อย่างแน่นอนนะครับ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ